เนี่ยครับ แม่ส่องหน่อย จะมีน้ำหยดตลอดนะครับเนี่ยมันมืดนิดนึง เราสังเกตหิน นี่ครับ คือบางคนถ้ามีโอกาสได้มาแล้วจะรู้เลยครับในการช่วยเหลือเนี่ยหรือการได้เข้ามาในถ้ำแบบนี้จริงๆเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะ นะครับ
สภาพเนี่ย คนที่น้ำเต็ม เป็นสีแดงนะ สี
แล้วก็ต้องขอบคุณเหล่าบรรดาพี่ๆนะครับทุกหน่วยงานเลยนะครับที่ให้ความช่วยเหลือกับเด็กๆเนาะ นะครับ ขอบคุณจ่าแซมด้วยเนาะที่เสียสละนะครับ โอเคค่ะแต่สำคัญอย่างยิ่งใครที่เข้ามานะ ผมแนะนำถ้าเป็นไปได้ควรใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ เนี่ยฮะ เพราะน้ำมันจะหยด นะครับ น้ำมันจะหยดตลอดมันอาจจะทำให้ลื่นได้ เพราะนั้นการทำงานของเจ้าหน้าที่ ในการช่วยเหลือนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ อันเนี้ย เขาถึงต้องใช้ ท่อออกซิเจนอะไรเอ่ย
เชือกนำทาง
นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเชือกนำทาง นะครับเนี่ย
ที่เขานำทางไป ตอนนั้นโหน้ำเต็มอ่ะ
ต้องส่อง ดูสิ
ใจอ่ะ คนที่แบบช่วยต้องใจสุดยอดจริง
ใจต้องได้จริงๆ
นี่ขนาดไม่มีน้ำยังไม่สูงเลย อ๋อของหนึ่ง
ไม่เป็นไรมาตรงนี้ดิที่เห็นเนี่ยโต๊ะบัญชาการโถงหนึ่ง ฟ้ามา
ไง
หรือเราจะไปสามแยกเลย
นี่
ไป
อีกสองโลหนึ่งอ่ะ
เราต่อไปถึงสามแยกไปกับบ้านเรา
เดินไปสองโลหนึ่ง
โอ้ยโทษนะลูก
เราอยู่ตรงนี้
นี่เราอยู่ตรงนี้นะโถงหนึ่งเองนะครับ
สีเขียวนู่นสีเขียวนู่นเจ๊นก
อ่านี่
ข้างหน้า
ใช่ เมื่อกี้เราเลยโถงหนึ่งมาแล้ว
ไม่ไม่เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่โถงหนึ่ง
ไม่โถงหนึ่งอยู่
เราผ่านมาแล้ว
อ๋อ
โก้เขาเรียกโถงหนึ่งนี่ไง
ใช่ไง
เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้
โอ้ยระวังลูกระวังลูก
เนี่ยลุงไหม
โลสาม โอ้ยเห็นป่ะ
เฮ้ย
บอกแล้วว่าไกล
เมื่อกี้เจอเด็ก
โอ้โห
สองพันสาม
นู่น
หนี
ร้อยเมตรถึง
ไกลอ่ะ
น้ำไปเรื่อยๆแน่เลยเนาะ
จะถึงอ่ะ
หนีน้ำ
สองกิโลกว่า
สองโลสาม
ไม่ใช่ พอขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ต้องเดินลงเหมือนเดิมไปที่จุดเดิม นะครับ เนาะ บรรยากาศ
ทำให้กลัวอยู่
อืม เสียงเสียงเด็กๆก็พาหลอนไปอีก โอ้ให้มีซาวด้วย เนี่ย ผม อยากให้หลายๆคนมาเนาะ มาเที่ยวมาชมกัน นะครับ เนี่ยจะมีน้ำหยด เนี่ยสังเกตไหมครับจะมีน้ำหยด เนี่ย เนี่ยจะมีน้ำหยดตลอด เพราะฉะนั้นอากาศจะชื้นนิดนึง นะครับ แต่ก็ทุกคนก็ต้อง เอ่อ อากาศอย่าตกนะใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ
เขาเจอเด็ก
นี่คือบรรยากาศที่เขาเรียกว่าจริงๆเขาเรียกว่าโถงหนึ่งนะจริงๆก็โถงหนึ่งแหละนะครับก็จะมีการตะเตรียมอยู่ตรงนี้แหละ คือถ้าดูระดับความสูงนะถ้าเรามองดีๆตึกสามชั้นสามชั้นครึ่งสี่ชั้นได้เลยนะ เนี่ย และหินงอกหินย้อยคุณสังเกต ถ้าเรา มันเป็นความสวยของธรรมชาติอะ เห็นนะ แล้วจะมีน้ำหยด เนี่ยจะมีเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนี่คือเสียงน้ำหยด นะครับ อยากให้หลายๆท่านมานะผมบอกตรงๆเจ้าหน้าที่เขาดูตรวจตาดูแลตลอดนะครับแต่ว่าอยากให้เชื่อ คำพูดหรือคำบอกกล่าวของเจ้าหน้าที่นะอย่าเดินเข้าไปโดยพละการ อันนี้จะเป็น ที่เขาเรียกกันว่า อ๋อ เชิญชั้นบนแต่ผมไม่แน่ใจอ๋อน่าจะเป็นเขาพระสุเมน สีหบัญชร ราชสีห์หิมพานต์นะครับ
อยู่ข้างบน
ใช่ อ่ะเราจะขึ้นไปดูเนาะ เจอแล้วคุณผู้ชม เนี่ย อยู่ตรงนี้ นะครับ ที่บอกว่า จะมีลักษณะคล้ายๆหัวไดโนเสาร์ บางคนก็บอกจะมองไปเป็นหัวงูก็ได้นะ นะครับ เนี่ย ใจจ่าแซมคือแปลว่าแปลว่าหัวใจเนาะ อันนี้คือถ้ำจำลองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางอุทยานก็ได้ทำเอาไว้นะครับ เราจะไปเข้าไปชมข้างในนะครับ ถือว่าเป็น ห้องจำลอง
จำลองจำลองทำจำลองแต่ตรงเนี้ยของจริง อืม อันเนี้ยของ นี่ของจริงค่ะ อันนี้ของจริง
นี่คือรูปแบบถ้ำจำลองนะ พยายามทำให้เหมือนที่สุด เนี่ยครับ ตอนนั้นน้ำสูงประมาณเนี้ย ต้องใช้นักประดาน้ำ นี่เนินนมสาว นะครับ จนมาเจอ สิบแปดวัน กินน้ำในถ้ำ นี่ก็เป็นทางออก นะครับ อ่า อยากให้ใครหลายๆคนมาเที่ยวชมนะ ผมบอกได้เลย จริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำธรรมชาตินะ ที่มาจากเขา บอกได้เลยมาเชียงรายอ่ะมีสถานที่เที่ยว เยอะแยะไปหมดเลย จริงนะครับ ผมอยากให้หลายๆท่านมากันจริงๆ ที่พงที่พักก็ราคาไม่แพง นะครับ ตลอดการปฏิบัติงานปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับใช้เวลา โอ้ สิบแปด วัน นะครับ ครึ่งเดือนเต็มๆนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ